กล่าวสวัสดีอีกครั้งนะครับ คุณภัทรภูมินะครับ ที่เป็นผู้เข้าแข่งขันนะครับ ในรายการตัวของ CAF Competition นะครับ แล้วคุณภัทรภูมิเนี่ยได้ เอ่อการแข่งขันนะครับ ชนะการแข่งขันเป็นอันดับที่สามนะครับ ในตัวของ Manual Trade นะครับ ผมก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาถามทั้งหมด สี่ ข้อ ผมเริ่มไล่ทีละข้อละกันนะครับ อย่างแรกคือเอ่อคุณภัทรภูมิมองเห็นประโยชน์อย่างไรในการลงทุน TFEX ในการแข่งขันครั้งนี้บ้างครับ
สวัสดีครับ ก็ประโยชน์จาก TFEX นะครับ ก็คือ TFEX เป็นฟิวเจอร์ใช่ไหมครับ จะเทรดได้ทั้งสองทางก็คือทั้งฝั่ง long ฝั่ง short ครับ ซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการทำกำไรมากขึ้นครับ ในเวลาที่เท่ากันกับ
อืม
ตลาดหุ้นปกติครับ แล้วก็ใช้เงินน้อยลงด้วยครับในการในการเปิดสัญญาครับ ก็คือใช้แค่เงิน margin นะครับ
ก็แสดงว่าคุณภาคเอ่อคุณภัทรภูมิเนี่ยมองเล็งเห็นในเรื่องของหนึ่งก็คือว่าณปัจจุบันตลาดในเซ็ตห้าสิบเนี่ยเป็นขาลงที่เห็นกันนะครับแล้วก็การใช้เงินลงทุนค่อนข้างต่ำเนี่ยถือเป็นประโยชน์ในการลงทุน TFEX ณตอนนี้เนาะนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องของพอได้รับได้เข้าแข่งขันและแข่งขันจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเจอสภาพหมายถึงว่าการแข่งขันลงทุนเป็นอย่างไรบ้างครับในการลงทุนครั้งนี้
ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าไม่ไม่เคยเทรด TFEX มาก่อนเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ที่เริ่มเทรด
แล้วผมถามนิดนึงครับว่า
ก็เริ่ม
ครับมีความรู้สึกลบกับ
ครับ
TFEX บ้างไหมครับเพราะว่าหลายคนผมผมสัมภาษณ์มาหลายคนว่าหลายคนบางทีบอกว่าเฮ้ย TFEX เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างยากนะในทองคำยากในเซ็ตห้าสิบยากยากอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณภัทรภูมิครับ
ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรามีความรู้ในสินค้านั้นๆมากขนาดไหนครับ แล้วก็การวางแผนการบริหารความเสี่ยง คือถ้าสมมุติเหมือนมันเป็นเกมครับ ถ้าเราเป็นคนที่รู้กฎแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุมได้ครับ มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอ่อบริหารมันยังไงครับ
อืม
ผมมองว่ามันเป็นเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมมาทดลองเทรด
อ๋อครับ
TFEX เนี่ยครับ ผมก็เริ่มศึกษาจากสินค้าศึกษาเวลาตลาดเปิดตลาดปิดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เราก็จะไปพัฒนาใส่กลยุทธ์ตัวเองครับ
โอ้โฮโอเคเลยครับเพราะว่าเราจากที่เราเห็นเนาะว่าถ้าเราไม่รู้จักสินค้าที่ลงทุนเนี่ยเราก็จะทำกำไรกับเขาลำบากเนาะนะครับโอเคแล้วไอเดียในการเทรดครับที่แข่งขันสามารถเอาชนะคู่แข่งหลายๆรายเนี่ยมีไอเดียอย่างไรบ้างครับ
จริงๆเอ่อมันเป็นมันเป็นความโชคดีของผมด้วยครับ ที่ช่วงที่แข่งกันเนี่ยเอ่อทองคำมีความผันผวนที่สูงครับ ก็เลยไปเข้าระบบ
อืม
ที่หนึ่งระบบของผมอะครับ ซึ่งเป็นแนว Trend Following ครับทำให้ได้กำไรมากครับ ก็คือหลักจะเป็นตัวพัฒนามาจากตัวเอ่อ Weight Weighted Moving Average ครับ
อืม
มาประยุกต์ใช้กับหลายๆอันครับเช่นพวกจิตวิทยาอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ผมผมขอลงอีกนิดได้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึง moving average นะครับ ใช้ประมาณกี่เส้นหรือว่าใช้ใน ยี่สิบ แท่งหรืออะไรยังไง อันนี้พอจะให้ข้อมูลได้หรือเปล่า ถ้าให้ไม่ได้บอกได้เลยครับ
ได้ครับเอ่อตัวนี้
โอ
ผมใช้แค่เส้นเดียวครับเทียบกับตัวราคาเลยแล้วก็ จำนวนจำนวน จำนวนแท่งจำนวนบาร์นี่ จริงๆใช้เท่าไหร่ก็ได้ครับขึ้นอยู่กับว่าจะประยุกต์ใช้ในด้านไหนเวลาเทรดเท่าไหร่นะครับยาวสั้นอะไรประมาณนี้ครับขึ้นอยู่กับบุคคลเลย
อืม ครับผม
อย่างของผมก็จะประมาณช่วง ประมาณเดือนครับ
โอ้
ประมาณเดือนหนึ่ง
โอเคครับผม
ที่เฉลี่ย
โอเค อันนี้คือไอเดียเทรดนะครับ แล้วก็อันนี้คือกลยุทธ์ที่สามารถเอาชนะตลาดช่วงนี้ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากฝากนักลงทุนท่านอื่นครับ มีอะไรฝากไหมเอ่ย
ก็อันนี้จากประสบการณ์นะครับ ที่ที่เจอจากการเทรดนี้ครับเอาเฉพาะการเทรดนี้ครับก็คือการรักษากำไรครับคือช่วงผมมีข้อผิดพลาดอยู่หลายหลายหลายครั้งนะครับที่ เอ่อ คำนวณ margin ผิดหรือเอ่ออันนี้อันนี้ไม่เกี่ยว คำอย่างเช่นแบบเทรดไปแล้วโลภอย่างเงี้ยครับคือผมจะเป็นคนที่ทยอยเข้าทยอยออกครับไม่เข้าตุ้มทีเดียวไง
อืม
แล้วแล้วทีนี้โลภครับก็เลย ได้พอร์ตดาวๆมาสองรอบครับติดลบ เกินเงินทุนไปครับ
โอเค
ก็สำคัญครับเรื่องการรักษากำไรครับคือ หลายๆคนที่เห็นนะครับคือเขาได้กำไรเยอะเสร็จแล้ว เขาไม่ยอมปิดสัญญาเงี้ยครับเขาก็พออย่างทองขึ้นเขาเปิดบายเขาได้เปอร์เซ็นต์กำไรเยอะแต่พอทองลงมาเขาก็ไม่ยอม cut loss ครับไม่ยอมปิด เขาก็
อืม
ติดลบไปเยอะครับเห็นหลายคนเลยครับ
โอเค
แล้วก็
ครับผม
ครับ มันจะมาพ่วงมาอีกถึงการบริหารความเสี่ยงครับเช่นการ cut loss หรือใช้ เหมือนที่ผมทยอยเข้าอย่างเงี้ยครับใช้เงินน้อยลงครับ
อืม โอเค
ครับถ้าเป็นตลาดจริงก็
ครับ
จะ <laughs> ถ้าเป็นตลาดจริงก็จะคือการอยู่รอดในตลาดแหละครับมันสำคัญมากครับมันจะทำให้ได้ประสบการณ์ที่
อืม
เยอะขึ้นครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
นะครับ ผมสรุปสั้นๆเนาะก็คือว่าสิ่งที่อยากฝากนักลงทุนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหนึ่งคือเวลาเราทำกำไรได้แล้วเนี่ยเราต้องมีการวาง stop เพื่อให้เราเนี่ยรักษาเงิน การลงทุนของเราให้อยู่รอดได้มากที่สุดแล้วก็อาจจะมีวิธีการในการเข้าสถานะเพื่อทำให้เราเนี่ย เอ่อมีกำไรที่เยอะขึ้นหรือขาดทุนไม่เยอะนั่นเองนะครับอย่างสิ่งสิ่งที่คุณ
ครับใช่
ภัทรภูมิเอ่อพูดมาเมื่อกี้เนาะนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับ
ครับผม